ข่าวดีไต้หวันต่ออายุฟรีวีซ่าให้คนไทยถึง 31 กรกฎาคมปี 64 ไต้หวันเขาก็ให้ฟรีวีซ่ากับคนไทยมาน่าจะ 2 ปีติดกันแล้วนะ ต่ออายุทีละปีทีละปีใช่ไหมแล้วก็ครั้งหลังสุดก็ถึง 31 กรกฎาคมปี 64 เราสามารถอยู่ในไต้หวันได้ถึง 14 วันเลย ฟรีวีซ่านี้ก็หมายความว่าเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไง จากเดิมต้องขอวีซ่าต้องกรอกใบสมัครต้องมีเอกสารอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ไม่ต้องมีอะไรเลย ถือพาสปอร์ตเดินเข้าไปได้เลย ผ่านตม.ได้เลย ไม่ต้องมีเอกสารใดๆทั้งสิ้น ข่าวนี้เอามาจากเว็บไซต์ taiwannews.com.tw ฉะนั้นน่าเชื่อถือได้แน่นอน เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ เขาให้สิทธิพิเศษนี้กับแค่ 4 ประเทศเท่านั้นนะ ก็คือ ไทยแลนด์ บรูไน ฟิลิปปินส์ แล้วก็รัสเซีย แต่รัสเซียได้พิเศษกว่าคนอื่นเขาอะรายละเอียดเป็นยังไง ก็คือไต้หวันเนี่ยเขาก็จะขยายการรักษาฟรีวีซ่าให้กับประชากรจาก 4 ประเทศนั่นแหละ ไทยแลนด์ บรูไน ฟิลิปปินส์ แล้วก็รัสเซีย แค่ 4 ประเทศเท่านั้นนะ ถึงแม้ว่ามันจะยังมีกฎของการห้ามเข้าสำหรับประเทศเหล่านั้นอยู่นะ คือตอนนี้เรายังเข้าไต้หวันไม่ได้นะ ต่อให้ฟรีวีซ่าก็ตามเนี่ย เพราะไอ้โควิด -19 นี่แหละ แต่ว่าเรายังมีเวลาเหลือไง ถึง 31 กรกฎาคมปี 64 เลยนะ จะได้ไปกันหรือเปล่า อย่างน้อยถ้าเกิดประเทศเราปิดไปจนถึงสิ้นปีเนี่ย ก็ยังเหลืออีกตั้ง 7 เดือนใช่ไหม มีเวลาไปเที่ยวได้ ฟรีวีซ่านี้เนี่ยสำหรับ 4 ประเทศนี้ก็จะอยู่ถึง 31 กรกฎาคมปี 2021 นะ ก็คืออีก 1 ปีข้างหน้านั่นแหละ คือกระทรวงต่างประเทศของไต้หวันเนี่ยเขาก็ได้ประกาศมาเมื่อวานนี้วันที่ 23 กรกฎาคม มันก็แปลกๆนะว่า คือยังไงต่อให้ประกาศมาแบบนี้เนี่ย เราก็ยังไปกันไม่ได้อยู่ดีถูกไหม ก็ถ้าเกิดว่าพูดในอีกแง่หนึ่งของคนกังวลก็คือว่าเฮ้ย โควิดยังระบาดอยู่เลย มาพูดอะไรกันตอนนี้เนี่ย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าไหม ไว้โควิดดีขึ้นกว่านี้ก่อนแล้วค่อยประกาศดีกว่าไหม ตอนนี้เขาประกาศแล้วเขาก็ยังไม่ไปจะประกาศให้เขาไปทำไม อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นที่สังเกตว่าภาวะแบบนี้เขาก็ยังจะประกาศออกมาในช่วงเวลาที่อาจจะยังไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะ แสดงว่าไต้หวันเองเนี่ยเขาก็เริ่มที่อยากจะโปรโมทการท่องเที่ยวของเขาเหมือนกัน เหมือนประกาศมาเพื่อกระตุ้นไอ้4ประเทศเนี่ย เฮ้ยฉันให้แกแล้วนะ วงเล็บแต่ตอนนี้ยังเข้าฉันไม่ได้นะ แต่อีกไม่นานก็คงได้แหละ แน่นอนนะว่าเหตุผลที่เขาทำแบบเนี้ยในข่าวนี้เขาก็พูดนะว่านี่ไง เหตุผลก็คือเพื่อที่จะบูสต์ในเรื่องของการท่องเที่ยวอ่ะไต้หวันถึงเขาจะเป็นเกาะเล็กๆเขาก็เน้นการท่องเที่ยวเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าประเทศของเราเนี่ยได้ไปออกข่าวในทำนองนี้กับต่างประเทศบ้างหรือเปล่า ตอนนี้คือเรากำลังเมินการท่องเที่ยวกับชาวต่างประเทศหรือเปล่า คือเราเน้นการเที่ยวของคนในประเทศอยู่นะตอนนี้ แต่เรากำลังเมินการท่องเที่ยวกับชาวต่างประเทศอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ ยังไม่เห็นข่าวเลยว่าประเทศเราเขาไปส่งเสริมการท่องเที่ยวในต่างประเทศบ้างไหมช่วงนี้ แต่ไต้หวันหรือบางประเทศอย่างเกาหลีหรือญี่ปุ่นอ่ะเขาเริ่มแล้วจากการยกเว้นวีซ่าครั้งนี้เนี่ย 3 ประเทศเนี่ย ไทย บรูไน แล้วก็ฟิลิปปินส์ ได้ฟรีวีซ่า 14 วัน 14 วันนี้เอาว่าก็เหลือเฟือแล้วมั้งนะแต่ในขณะที่รัสเซียพิเศษมากกว่าได้ถึง 21 วันโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าเลย มีอภิสิทธิ์อะไรมากกว่าคนอื่นเนี่ยทำไมถึงได้ 21 วัน อ๋อรู้เหตุผลแล้วเขาบอกว่าย่อหน้าสุดท้ายเนี่ยนะตั้งแต่เขาเปิดให้ฟรีวีซ่ามาเนี่ยนะจำนวนของนักท่องเที่ยวจาก2ประเทศเนี่ยคือฟิลิปปินส์เพิ่มขึ้น 100% เพิ่มขึ้นเท่าตัวขณะที่รัสเซียเดินทางเข้าไต้หวันเพิ่มขึ้นถึง 407% 4 เท่าตัวมิน่าทำไมให้รัสเซียมากขึ้นแล้วไทยล่ะไม่เห็นบอกเลยหรือว่าให้ฟรีวีซ่าแล้วคนไทยก็ยังไปน้อยอยู่ดี ก็ถือว่าเป็นอีก choice หนึ่งนะหลังจากที่โควิดมันเริ่มซาลงสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ยก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ให้เพื่อนๆที่จะไปท่องเที่ยวเนี่ยรู้แล้วว่าโอเคละประเทศที่ฟรีวีซ่าให้กับเราเราจะไปไหนกันดีอะไรอย่างนี้นะครับครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการแสดงความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ